ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตู้อบนะครับของ Freestyle Shop นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ control นะครับ ตู้ automatic นะครับปรับองศาและปรับเวลาได้ในเวลาเดียวกันนะครับตั้งเวลาตั้งองศาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับชุดนี้จะมี หัวแก๊สให้ด้วยนะครับสายไฟเดินให้ครบเลย นะครับล้อเลื่อนทั้งหมด4ล้อนะครับเป็นล้ออย่างดีเลยนะฮะ ส่วนตัวล็อกนะครับเราเอาอย่างดีมาให้ลูกค้าเลยนะครับตัวนี้นะครับโคตรแพงเลย นะครับมีแผ่นใยนะครับตรงนี้ไว้กันให้ความร้อนออกจากตู้ได้ ตรงประตูได้อีกนะครับอยู่ในตู้นะครับเราบุนอกและบุในด้วยนะครับ เก็บขอบด้วยขอบมีเนียมนะครับ อย่างดีนะครับ ตัวใยกันความร้อนนะครับเราใช้ อย่าง3นิ้วเลยนะครับส่วนล้อเลื่อนนะครับเป็นเลื่อนปิดเปิดได้นะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่1.65 เมตรนะฮะ โคมมอเตอร์ไซค์สามารถเข้าได้นะครับตัวเตานะครับเตาอินฟราเรดนะครับ สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ พื้นที่น้อยนะครับเวลาล็อกปิดก็ล็อกอย่างนี้นี่ ปึ๊บเข้าไปนะครับเคลื่อนย้ายนะครับ มีตัวดึงให้นะครับล้อเลื่อนได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องยกนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับราคาไม่แพงครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับเป็นด้านชีสบูดนอกบูดในนะครับ ใยกันความร้อน3นิ้ว นะครับเก็บความร้อนประหยัดแก๊สนะครับรับรองได้เลยนะครับผม ดูงานนะครับนี่เลยโอเคสนใจท่านใดสนใจนะครับสอบถามได้เลยขอบคุณครับ